สวัสดีค่ะ ช่างบัวนะคะ วันนี้มาอยู่กับเครื่อง ตัวนี้จะเป็น Lenovo นะคะ จะเป็นตัว ideapad Flex ห้า นะคะ ก็คุณลูกค้าเข้ามาในอาการตัว body นะคะ ขาบานพับนะคะ แตก ก็จะแตกอยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็ช่างบัวได้ทำการซ่อมนะคะ อันนี้ก็คือจะเนียนเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้จะซ่อมยากนิดนึงนะคะ ก็เพราะว่าพื้นที่ในการใส่ขาบานพับเขาจะน้อยนะคะก็ใส่กาวอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับฝีมือนะคะ ตัวนี้ก็คือซ่อมแล้วเนียนกริบนะคะ ก็คือใช้งานได้สภาพสมบูรณ์นะคะ ตามปกติเหมือนเดิมนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ในส่วนของตัวบอดี้นะคะ ขาบานพับแตกหรือหักนะคะ ก็คือสำหรับรุ่นแบบนี้ก็จะเจอได้บ่อยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากตัวเครื่องก็คือจะใช้เป็นฟลิปแบบ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าใช้บ่อยๆ ก็จะเกิดอาการแตกขึ้นได้นะคะ ตอนนี้ก็คือซ่อมแล้วกลับมาใช้งานปกติค่ะ <coughs> สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ งานซ่อมก็สามารถส่งเข้ามาให้กับทางร้าน Smile IT Service นะคะ ซ่อมได้เลยนะคะก็สำหรับวันนี้ช่างบัวขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ